วันนี้เราจะพาท่านมาเที่ยว บ้านไร่ปลายทุ่งนะวันนี้มา เยี่ยมเพื่อนมาหาเพื่อนนัดเพื่อนรวมเพื่อนนะครับที่ขอนแก่น เนี่ยบ้านเพื่อนอยู่นี้กลางทุ่งกลางนาเดี๋ยวเราจะไปดูว่าเขาจับปลาที่นู่นนะ เขาจับบ่อปลา เดี๋ยวเราไปดูว่า เป็นยังไงบ้างนะเดี๋ยวตามไปดูนะครับผม ไอ้ตรงที่เราเดินนี่คือเป็น ทุ่งนานะ เนี่ยทุ่งนาคือเขาเก็บเกี่ยวแล้วอันนี้คือตอฟางที่มันล้มไปแล้ว เดี๋ยวเขาก็คงจะรอ หน้าฝนอีกรอบหนึ่งแล้วก็จะทำนานะ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้ง นะครับ นี่เรามาดูเขาจับปลานะ โอ้ ยังมีอีกไหมเนี่ย
โอ้หลายคนอ่ะคนอ่ะ
โอ้ยังมีอีกเยอะเลย โอ้นี่ มาดูเขาจับปลาดูจับปลา
เอา จับปลาหลด เอาไปจับปลาหลดแหมาละ
ลงจับเลย
เนี่ยยังนี่แหม่ตานี่แหม่
นี่เขากำลังจะจับปลานะ
เย็นมัน ร้อยคือเก่าหั่นล่ะ
วันนี้เราจะมาย้อนไข่มดแดงใช่ไหม ไหนอะ ไม่เห็นเลย นี่เขากำลัง จะเอาไข่มดแดงอยู่นะกินของสูงนะกินของสูง นี่อุปกรณ์ มาดูอุปกรณ์นะครับ ว่าเขาจะทำไงอ๋อนี่เป็นตะกร้าเห็นไหม
วันนี้ไปไหนแล้วเพิ่นเอาป่ากันที่ไหน
เอาอยู่สานะคะ
อ๋อฝั่งนู้นเหรอ
นี่เรามาดูนะ จะสอยมะม่วงหรือสอยมดแดงก็ไม่รู้
ฮะ
ผู้แย่อยู่ในน้ำ
เอาไอ้ คุณมาสร้างนี้ก่อนไอ้
แย่ครับแย่มดแดงใครแย่มดแดง
ท่าน ครับ
เนี่ยเรามาดู
สมมติว่าแย่ก่อน
เนี่ย
เดี๋ยวถ่ายรูปให้สวย
เดี๋ยวเบิ่งห้างมันให้
ดูนะครับ แย่ไข่มดแดงแย่ไข่มดแดง
ใช่ล่ะ
กินของสูงกินของสูง
เออเดี๋ยวหัวสูงเหรอเขาจะว่าเราไม่
โอ้นี่
เขาจะว่าเราสร้างภาพ
นายธนาคารจะมาแย่ไข่มดแดงครับ
แล้วนายธนาคารมาแย่ไข่มดแดงผมตาย
โอ้จะได้กินไหมครับเนี่ยเห็นไหมรังมดแดงเนี่ย
<laughs>
แล้วมันเหยียบตรงไหนวะ
นี่ เอาละนั่นไง
นี่ไง
ไม่ใช่จะเหยียบมันตรงไหนอ่ะ
เอาเลยแย่แย่สิแย่ดิแย่
ป้ามากลางทางมาเลย
โอ้ย
เสียบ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 
เออตรงนู้นตรงกลาง
ลงอีกข้างนึงดิ
โอ้โหนี่
ทางมันน่ะ
ลงข้างล่าง
เอา
กลางรังมันน่ะ
แต่ละคนมืออาชีพเท่านั้นเลยเอาแล้วครับค่อยๆแย่ค่อยๆแย่แย่ไข่มดแดง
กลัวมันจะ เดี๋ยว ไหนมันมาแย่ดีกว่ามั้ง
เสียของเสียของ
เสียของจะเสียของมาไข่เลย
เลยแย่ไปเลย
แย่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 ป้อแย่
เอาเองมาทำเลย เองมาทดสอบดิ
โห
เดี๋ยว
แต่ละคน
ให้เลยเนี่ย
แย่เลย แย่พอแย่พอ รอเถอะรอเลย
เดี๋ยวรอ
จะแย่ไข่มดแดงนะครับ แย่แล้วครับแย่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 ป้อแย่
เออมันเข้ายากเหรอเฮ้ย
โอ้รู้สึกว่ามันติดกิ่งนะติดกิ่ง ติดกิ่ง
มันบอกเขาก้นมันน่ะ
อย่างนี้อะไรอ่ะมันมาเข้าอ่ะ
เอาละครับนี่มืออาชีพมืออาชีพ
ฮะ
มืออาชีพแย่ อ๋อไม่ใช่รังนี้เหรอ นี่ไง
เอางี้ได้ห้าลังหนึ่งลังหนึ่งแหม่เอาไหม
ไหนล่ะ
เออเนี่ยเราต้องไป
แย่แล้วแย่แย่ อันนี้มืออาชีพเอาแล้ว
บ่แม่นไปหอนห้างหมดเลย
ใส่ยังไม่ได้
นี่แหละเขาจะแย่แล้วครับแย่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 พ่อแย่ โอ้ย
มันกินปลาทูเป็นกันมันไม่กินปลาทูตายมันไปล้ำ
โอ้ไข่เยอะหลายโอ้มันตก มีตกเลยนะ
โอ้ใครหลาย เขย่าเขย่า
มีโอ้ดูไข่เยอะเลยเนี่ย
ไม่เป็นไร
โอ้ใครหลายอยู่
ดู ไข่หลายไข่หลาย
เขย่าเขย่าเขย่า
ถ้าไม่มีเราก็ไปซื้อไข่เป็ดมาเพิ่มไปเลย
อืม
อุ้ย เอาปาก
ลูกบอก ลูกมดแดงออกบ่ได้เอานั่นมาถึง
ไม่ไง
โอ้เยอะนะหลังนี่ไข่เยอะเฮ้ย เฮ้ยมาใส่หลังทำไมเนี่ย
เออนะมันซื้อไปอยู่กับก้อฮะ
ข้างงาไม่มันเลยเอาอย่าง เป็นแม่แล้วตอนนี้
โอ้ดูครับนี่นะครับอ๋อมันเริ่มจะแก่ตัวแล้วนี่ครับ
โอ้มันเป็นแม่แล้วมันเป็นแม่แล้ว ท่านเป็นแม่
ไข่มดแดง
เป็นแม่ดำเลย
อ้าวมาจัดการมันหน่อย
เอาไปใส่ต้มยำปลาไหม
จับโชว์สักตัวนี่จับโชว์หน่อยจับโชว์หน่อย
ดิ้นแน่ดิ้นแน่
เดี๋ยวโชว์หน่อยโชว์หน่อยโอ้นี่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  โอ้โหนี่ช่อนนะช่อนของจริงของนี่ของจริงโอ้ยเห็นไหม นี่ได้แล้วหนึ่ง
จับไม่หมดหรอกเมื่อวานจับไม่หมด
เมื่อวานเขาบอกว่าเขาจับทีนึงแล้วมันไม่หมดวันนี้เขามาจับซ้ำฮะจับซ้ำอีกทีนึง
จับแล้วไม่หมด จับซ้ำครับจับซ้ำ
จับซ้ำ
ยังไม่ได้ขายเลย
นี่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 อะไรโอ้ยนี่นี่
ปลาเข็งปลาเข็ง
ปลาเข็งนี่ปลาเข็งครับปลาเข็งเขาบอกปลาเข็ง
ปลาเข็งเต็มเลย น้ำมันเยอะ
โอ้นี่วิถีชีวิต มันต่างจังหวัดนะครับ เนี่ยจับปลา
เดี๋ยวเอาน้ำมาลากเอา
ต้องใช้แหหวานใช่ไหม
ปลาหมอนี่ปลาหมอแบบไม่ได้เลี้ยงปลาหมอธรรมชาติด้วยนะ
โอ้โหดูปลาหมอยังใหญ่ฮะใหญ่เท่าฝ่ามือธรรมชาติจริงๆ
ปลาหมอธรรมชาตินะไม่ได้ปลาเลี้ยงเลย เดี๋ยวขายมะแดงเหรอ
หลังการถ่ายทำ
มาฮักนี่พอแล้ว
มีเบื้องหลังการถ่ายทำแย่ใครคันก็คันอยากได้ก็อยากได้เอาเข้าไป ไม่รู้จะทำไง แม่มันหวงไข่ฮะ
ไปซื้อเขากินก็แพงใช่ไหม
โอ้โห ซื้อก็แพง
แพงเอาโล500
โล500เขาบอกโล500แพงโพดแพงโพด แต่ของอร่อยมันก็อย่างนี้เลยเนาะธรรมดา นี่
เนี่ยห้างเนี่ยห้างใหญ่ๆเนี่ยห้างเนี่ย
โอ้มันเป็นอันนั้นหมดแล้วเนี่ยเอาตองห้างนั้นมันก็สิบ่เอามาเป็นนั่นแม่นหมด
วันนี้ไหม ฮะ
คนนี้เก่งหลายอ่ะ
เก่ง
โอ้ยคนนี้เก่งหลายมะม่วงร่วงสอย ไอ้ไข่มดแดงแต่มะม่วงร่วงเป็นพวนเลยไหม โหขอดูหน้าคนสอยดิโอ้โห
สั่งตรงมาจากเชียงรายแล้วเนี่ย
นี่ครับ หน้าคนสอยสั่งตรงไปจากเชียงรายวะ คนสอยไหมไข่มดแดง แต่ดูแล้วท่าทางจะไข่ออกไปครึ่งหนึ่งอะ ล่วงไปครึ่งหนึ่งอยู่ในตะกร้าครึ่งหนึ่ง โอ้โห
โอ้มะม่วงลง
โอ้โหเอาตัวใหญ่ๆนะโชว์หน่อยโชว์หน่อย
เดี๋ยวจับมันหลุด
โอ้จะลงจับก็เกรงใจ
จับปลาใหญ่ก่อนจะเอาคืน
ลงมาเลยครับลงมาเลย
เกรงใจฮะเกรงใจ
จับ
เนี่ยฮะผมลงไปนี่ปลาหมดอ่ะ
จับปลาใหญ่ยังค่อยคาย
อืม
อันนี้มัน
ต้องใช้สุ่มช่วยนะน้ำมันเยอะ สุ่มจับปลา เนี่ยฟุ้งเลย กลางเขาฟังไว้ละเอาแล้วทั้งขา เดินซึมเขาฟังไว้ละ เดี๋ยวลุงคมเดี๋ยวมันเขาฟัง เดินซึมเขาฟังก็ปลา หัวมันฟัง ตัวเล็กว่าไง ได้ละหนึ่งตัว สุ่มสุ่มสุ่ม อยากเก็บตีน อยากแตะเอาเข็มไงพอใส่ถุงมือเนาะมาเดี๋ยวอยู่ลืม
โอ้ยมันจับยากแกไปเข็มตัวเดียวนี่ไหม จับไปได้กัน ถ้าจะจับปากมือไหม
ยกพวกขึ้นเลย
โอ้ยปากมือ
ปลาเข็งปลาเข็ง
ปากมือ
โอ้ปลาเข็งใหญ่แท้
นี่ไปในดอกเดียว
ใหญ่หลายใหญ่หลาย
นี่ก่อนเอาประคอกัน เอ้า ไม่ถือหัวสิ กวมพ่อมึงหน่อย เดี๋ยวมึงแตกถึงกันก่อน
หาถุงมือ
ถุงมือมา
บ้านสวนบ้านไร่นี่เรามาดูเสบียงก่อน โห โหนี่ตัวอะไร ปลา โอ้โหนี่มันใหญ่มากนะเนี่ยใหญ่กว่าแขนนี่เนี่ย โอ้โห ปลาช่อนนะ ยังใหญ่เลย โอ้ โหนี่ปลาหมอปลาหมอ เยอะเลย เสบียงวันนี้กับแก้มเราเพียบครับวันนี้ ไม่เมาไม่เลิกครับใช่ไหมทนาย
ครับ
โอ้โหนี่
กำลังเตรียมที่ย่างปลาครับพี่นก
โอเค
พี่ใหญ่เราอยู่ไหนพี่เล็กถึงไหนแล้ว
ปลาเข็งนี่เขาเรียกปลาอะไร
โอ้โห ปลาช่อนปลาช่อน
ปลาช่อนปลาช่อน
ปลาช่อนนาด้วย
นี่ปลาช่อนนา
อืม
ดูไม่รู้ว่านาไหนนะครับใหญ่มากฮะใหญ่โคตรตอนนี้เราล้างก่อนเดี๋ยวเราจะเผาฮะเผาอบเกลือเนาะ
นา เออ
โอ้โหเนี่ยเขาบอกมันเพิ่งตายนะเพิ่งตาย
เดี๋ยวล้าง
เขาวิทย์มาเมื่อวานฮะ
โอ้โห
โอ้โหปากมันใหญ่มากแกะไม่ออกจะเอาน้ำล้างก่อนล้างตัวมัน
โอเค
โอเคไหมฮะนะ
เอ๊ะ
ใหญ่มาก
โอ้ย
เอาง้างฮะง้างเราจะยัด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 
เอาเลย
โอ้ยัดสมุนไพรอันนี้เรายัดสมุนไพรแล้ว ยัดเข้าไปลึกๆ โอ้ย
จับเลยเอาเกลือเกลือเลยดูมือเราถูกน้ำร้อนลวกนะ
ปลาเข็งเผาเกลืออันนี้ตัวบักเอฟบักเอฟเลยครับใหญ่ๆสวยๆ
ไอ้ตุ๊กก็จะมา
นี่
มาโลดถั่วมา
อะไรครับ
แล้วก็ไง
มันจ่ามันเขา
คุณกินอะไรครับเนี่ย
ซอยจุ
ซอยจุโอ้โห
ภาษาเหนือบอก
ซอยจุ
ฮะภาษาเหนือบอกว่าซอยหลอก
มามือเดียว
ซอยหลอก
มึงที่บ้าเลยยังเว้นยังเว้นก็รอดเนาะ
อีสานเลย
ซอยจุ
ลองชิมดูลองชิมดู
แล้วเราจะกล้ากินไหมเนี่ย
กินดิเอ้ย
ไม่กล้า
นิ่ม
อยู่ไหนเราจะ
โอ้ยเวรอยู่เมื่อไหร่ก็ได้
ไฮไลท์
มีกรรม
เราจะกล้ากินไหมเนี่ย
ไม่ต้องอยู่ก็ได้เวร
ซอยจุ
เอาบอกกับมันบอกก็
นิ่มนะ
คุยกับยังมาได้
เห็นไหม
ตุ๊กทำไมไม่เข้ามา
เหมาะหลาย
มันต้องถึง
ไม่เคยเจอกันนาน
สุดยอด
โอ๊ตเหรอโอ๊ตโอ๊ตเหรอตุ๊ก
โอ๊ต
โอ๊ตเหรอ
ไอ้ตุกไอ้ตุกหัวตะคุยกับมัน
มี
ซอยจุ สร้างภาพไปนะ
ยิ้มมาเป็นยังไง
เอาอันนี้เอากลางนี้กลางนี้
โอ้ย
แล้วไข่หัวแล้วก็หมุนหมุนเอาวางแล้วก็หมุน
โอ้ย อะไรจะขนาดนานเนี่ย
ปลาแม่ลามไม่กล้าใหญ่
โอ้ยแม่ละอายเลย
แม่ละอาย
แล้วส่งเฮือสิงห์บุรีดู
โอ้โหดู ความยาวของมัน สุดๆไปเลย
เสร็จยัง
วายอยู่ขวดเยอะแหละมันอยู่นอกขวดไม่ได้ นายเพอธนัท
อะไรเดี๋ยว